สวัสดีครับผมก็ในส่วนของวันนี้นะครับเรามาดู วิธีการเข้าไป เรียกใช้งาน ตัว เมนูนะครับเมนูตรงนี้ผมมีการเขียนด้วย batchfile นะครับ หลังบ้านเราก็มีการเขียนด้วย เครื่องมือของ Windows ก็คือ Windows Command Prompt นั่นเองนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับถ้าเกิด ดูไม่จบนะครับหรือว่าใคร ท่านใดอยากจะดูต่อก็คือไปดูต่อที่ช่อง YouTube IT Training นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละหัวข้อเลยนะครับผมหัวข้อข้อ1นะครับถ้าเกิดผมจะกรอกข้อมูลตรงนี้ใส่เป็นเลข1เขาก็จะมีการแสดงข้อความ ขึ้นมานะครับหรือถ้าเกิดผมต้องการที่จะเปิดเข้าไปใช้งาน Word นะครับโดยปกติแล้วผมก็ต้องมีการ คลิก เข้าไปใช่ไหม next เข้าไปหรือว่าคลิกเข้าไปเพื่อไปเปิดดูบน Windows เนาะแต่ว่าคราวนี้ในส่วนของตรงนี้เองถ้าเกิดเรามีเมนูตรงนี้เราก็กรอกเลข2ได้เลยนะครับเขาก็จะไป เรียกตัวโปรแกรม Word ขึ้นมานะครับเพื่อให้เราเข้าไปใช้งาน หรือเราจะไปเรียกใช้งาน Excel ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ใส่เลข3เข้าไปหรือเราจะเข้าไปใช้งานอินเทอร์เน็ตเราก็ใส่เลข4นะครับ เป็นต้นหรือว่าเราต้องการออกจากเมนูนี้เราก็ใส่เป็นเลข6เข้าไป ตรงนี้ก็คือจะเป็นเพียง แนวทางนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ นำเครื่องมือนะครับที่อยู่บน Windows มา ใช้งานนะครับมาเขียนเป็น batchfile หรือใครจะใช้ตัว PowerShell นะครับในการเขียนเป็นเมนูเป็นหน้า GUI ก็ได้เหมือนกันนะครับผม สวัสดีครับ